คติการนับถือเทพเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งในสังคมไทยที่สืบสานต่อๆกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพองค์หนึ่งที่ได้รับการเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชนชาวไทยมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นสิ่งที่คุ้นตากันดีกับผ้ายันต์ผืนสีแดงมีรูปยักษ์ถือกระบองอยู่ตรงกลางซึ่งมักปิดเอาไว้ที่หน้าห้องหรือหน้าบ้าน ด้วยความศรัทธาเชื่อว่าอำนาจของเทพองค์นี้สามารถคุ้มครองให้ปลอดภัยจากภูตผีปีศาจและวิญญาณร้ายได้ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูปรากฏนามของเทพชั้นรองที่มีความสำคัญมากอยู่องค์หนึ่งคือเทพกุเวรซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นโลกบาลประจำทิศเหนือและเทพแห่งความสมบูรณ์มั่งคั่ง ซึ่งความคิดนี้สืบทอดมาจากคตินับถือที่มีอยู่ในลัทธิพื้นเมืองของอินเดีย และเข้ามาปะปนในศาสนาต่างๆที่เกิดขึ้นภายหลัง ดังนั้นพระองค์จึงได้รับการยอมรับนับถือจากพ่อค้าชาวอินเดียทุกศาสนามาแต่สมัยโบราณว่าเป็นเทพที่สามารถบันดาลให้ผู้ที่นับถือพระองค์ประสบความมั่งคั่งจากการค้าได้คติการนับถือพระกุเวรในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนี้ได้ตกทอดมายังศาสนาพุทธและศาสนาเชนในสารานุกรมวัฒนธรรมไทยภาคกลางเล่มหนึ่งกล่าวถึงเทพกุเวรว่าเป็นโลกบาลประจำทิศเหนือเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์มีชื่อเรียกหลายชื่อคือเวสสุวรรณไพศพไวศฺรวณ ชาวพุทธนับถือเทพกุเวรในนามท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเทพชัมภลมีฐานะเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งและโลกบาลเช่นเดียวกันกับในศาสนาพราหมณ์ฮินดูโดยเมื่อมีฐานะเป็นโลกบาลจะมีนามว่าท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวไพศพหรือท้าวกุเวรเมื่อมีฐานะเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งตามลัทธิมหายานจะมีนามว่าเทพชัมภล เรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหลายตอนเช่นมหาสมัยสูตรอาฏานาฏิยปริตรและวรรณกรรมในพุทธศาสนาเช่นปฐมสมโพธิกถาเนื่องจากท้าวเวสสุวรรณเป็นหัวหน้าเทพผู้พิทักษ์โลกซึ่งเรียกว่าท้าวจตุโลกบาลอันเป็นเทพในพุทธศาสนาที่เผยแพร่ไปทั่วทวีปเอเชีย จากอินเดียสู่จีนเกาหลีและญี่ปุ่นจากศรีลังกาสู่เอเชียอาคเนย์จึงนับได้ว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพที่สำคัญยิ่งองค์หนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงพบรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณและจตุโลกบาลในงานพุทธศิลป์ตามที่ต่างๆพร้อมทั้งคติความเชื่อและการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป คติการนับถือท้าวเวสสุวรรณแพร่เข้าสู่สังคมไทย พร้อมกับการรับอารยธรรมจากอินเดีย โดยพ่อค้าจากอินเดียนำรูปเคารพท้าวเวสสุวรรณติดตัวมา ด้วยมีความเชื่อว่าเป็นเครื่องรางที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองทางการค้า คติการนับถือท้าวเวสสุวรรณในฐานะเทพแห่งความมั่งคั่งสมบูรณ์ ได้แพร่หลายไปในสังคมวัฒนธรรมทวารวดี และสังคมในวัฒนธรรมศรีวิชัย ดังพบหลักฐานรูปเคารพท้าวเวสสุวรรณตามแหล่งชุมชนที่เคยเป็นเมืองท่าติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมาก่อน ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 ทั้งในภาคกลางเช่น นครปฐม สุพรรณบุรี ลพบุรี และในภาคใต้เช่น สงขลา นครศรีธรรมราช ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบหลักฐานการนับถือท้าวเวสสุวรรณในฐานะโลกบาล และผู้พิทักษ์รักษาพุทธศาสนา ร่วมกับโลกบาลองค์อื่น ๆ ที่เรียกจตุโลกบาล ตามลัทธิพุทธมหายาน และพราหมณ์ฮินดูที่รุ่งเรืองในแถบเอเชียอาคเนย์ในช่วงก่อนปลายพุทธศตวรรษที่ 19 เช่นรูปท้าวเวสสุวรรณสลักอยู่บนกลีบขนุนของปรางที่ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์และที่ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา หลังจากนั้นคติการนับถือท้าวเวสสุวรรณในฐานะโลกบาล ผู้ดูแลรักษาโลกประจำทิศเหนือ และผู้พิทักษ์พุทธศาสนา เป็นที่นิยมแพร่หลาย พร้อมกับการรับพุทธศาสนาแบบเถรวาทจากลังกา ดังมีเรื่องราวมากมาย เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณในพุทธประวัติ ปรากฏในหลักฐานต่างๆ นับแต่สมัยสุโขทัยลงมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เช่นศิลาจารึก พระไตรปิฎก และวรรณกรรมทางพุทธศาสนา คติการนับถือท้าวเวสสุวรรณว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์รักษาและคุ้มครองไม่ให้เกิดภยันตราย ได้แพร่หลายทั้งในหมู่ประชาชนทั่วไป และเจ้าขุนมูลนาย แม้แต่ในพระราชสำนัก เห็นได้จากการนำนามของท้าวเวสสุวรรณและโลกบาลมาตั้งเป็นชื่อของสถานที่ เช่น ที่พระนครคีรี อันเป็นที่ตั้งของพระราชวังที่ประทับของรัชกาลที่ 4 มีการสร้างป้อมล้อมอยู่ทั้งสี่ทิศ ทรงนำชื่อของจตุโลกบาลแบบพุทธมาตั้งเป็นชื่อของป้อมทั้งสี่นี้ โดยป้อมทางทิศตะวันออกมีชื่อว่าทัตรสปกป้อง ป้อมทางทิศใต้ชื่อ วิรุณหกบริลักษ์ ป้อมทางทิศตะวันตกชื่อ วิรูปักษ์ป้องกัน ป้อมทางทิศเหนือชื่อ เวสสุวรรณรักษา ที่พระตำหนักจิรดาละโหฐาน ได้มีการนำชื่อท้าวโลกบาลของศาสนาพราหมณ์ฮินดู มาตั้งเป็นชื่อประตูรอบพระตำหนักคล้องจองกันไปตามทิศคือ พระอินทร์อยู่ชม พระยมอยู่คุ้น พระพิรุณอยู่เจน พระกุเวรอยู่เฝ้า ที่จังหวัดอุดรธานี มีการสร้างรูปเคารพท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ อยู่คู่กับศาลหลักเมือง ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี และได้นำรูปท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบองมาเป็นตราประจำจังหวัดตั้งแต่พ.ศ. 2483 ตราประจำจังหวัดนี้ออกแบบโดยกรมศิลปากร จากอดีตที่ผ่านมาคติการนับถือท้าวเวสสุวรรณมีบทบาทและความสำคัญที่สัมพันธ์กับวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมไทยอย่างยิ่งเห็นได้จากมีพระราชพิธีและประเพณีไทยเป็นจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นว่า 1. มีพระราชพิธีที่สืบเนื่องมาจากคติการนับถือท้าวเวสสุวรรณเช่นพระราชพิธีสัมพัชรฉินและพระราชพิธีอาพาธพินาศ พระราชพิธีสัมพัชรฉินมีปรากฏสืบมาแต่สมัยสุโขทัยสืบเนื่องต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาและรัตนโกสินทร์ปรากฏในตำราพระราชพิธีเก่าและตำราทวาทศพิธีพระราชพิธีนี้กระทำในการทำบุญปีใหม่หรือวันตรุษ มีการสวดพระปริตรอาฏานาฏิยสูตรถึง3วันบทสวดนี้ท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้รจนาถวายพระพุทธเจ้าสำหรับให้พุทธสาวกสวดป้องกันภัยจากอมนุษย์ทั้งหลายผู้อยู่ในพิธีต้องถือกระบองเพชรซึ่งถือว่าเป็นอาวุธของท้าวเวสสุวรรณซึ่งรัชกาลที่5ทรงอธิบายไว้ในพระราชพิธี12เดือนว่าความมุ่งหมายในการพระราชพิธีนี้ และสวดอาฏานาฏิยสูตรซ้ำๆไปตลอดคืนด้วยประสงค์ให้เป็นการระงับภัยอันตรายทั้งปวงทั่วพระราชอาณาเขตเพื่อเป็นสวัสดิมงคลแก่พระนครพระเจ้าแผ่นดินข้าราชบริพารตลอดจนราษฎรสำหรับพระราชพิธีอาพาธพินาศนั้นเป็นพระราชพิธีขจัดโรคภัยและภัยพิบัติโดยนำเอาบทสวดอาฏานาฏิยสูตรมาใช้เป็นสำคัญซึ่งรัชกาลที่5ทรงอธิบายไว้ว่าพบร่างหมายพระราชพิธีนี้2ครั้งในสมัยรัชกาลที่2โดยสันนิษฐานว่าเกิดโรคระบาดและเชื่อกันว่าสาเหตุเกิดจากการกระทำของภูตผีปีศาจจึงไม่มีอะไรเหมาะกว่าอาฏานาฏิยสูตรซึ่งกล่าวกันว่าสำหรับปราบภูตผีปีศาจมิให้ทำร้ายมนุษย์ ในพระราชพิธีจึงโปรดให้มีการสวดอาฏานาฏิยสูตรโดยตั้งชื่อว่าอาพาธพินาศให้เป็นที่เย็นใจของชนทั้งปวงที่นับถือพุทธศาสนา 2. ในประเพณีเกี่ยวกับการเกิดมีความเชื่อของชาวพุทธที่เกี่ยวข้องกับท้าวเวสสุวรรณทำให้คนแต่ก่อนถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเช่นเมื่อบ้านใดมีคนคลอดบุตรเขาจะทำยันแขวนไว้ในมณฑลที่คลอดบุตรเพื่อป้องกันทารกที่เกิดใหม่จากผีร้ายโดยเขียนรูปท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบองยาวไว้ด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็นรูปแม่ซื้อเมื่อเด็กอายุได้1เดือนจะมีการทำขวัญเดือนสิ่งสำคัญคือเหนือเปลต้องมีรูปท้าวเวสสุวรรณและยันแม่ซื้อประจำวันเกิดของเด็กคนนั้นๆยันนี้ทำด้วยผ้าขาวโดยถ้าเป็นเจ้านายชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปรูปท้าวเวสสุวรรณจะเป็นหน้ามนุษย์ถ้าสามัญชนทั่วไปจะเป็นหน้ายักษ์แขวนไว้เหนือพระอู่หรือเป เพื่อป้องกันสัพพะอันตรายอันจะเกิดจากผีร้ายรบกวน เมื่อเด็กมีอายุเข้าสู่วัยหนุ่มสาว คือชายอายุ 13 ปี หญิงอายุ 11 ปี ตามคตินิยมของอินเดีย จะมีการทำพิธีโกนจุก มีสิ่งที่เป็นคติความเชื่อเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณทำให้มีการปฏิบัติที่เหมือนกัน ในพิธีโกนจุกของชนทั่วไป และในพระราชพิธีโสกันต์ของชนชั้นเจ้านาย คือเมื่อใกล้เวลาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พราหมณ์จะนำเด็กไปยังที่ทำพิธี โดยให้เด็กถือกระบองเพชรไปด้วย เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล และป้องกันการเบียดเบียนจากอมนุษย์ กระบองเพชรหรือคทาอาวุธประจำกายท้าวเวสสุวรรณนี้ จัดเป็นเครื่องมงคลอย่างหนึ่งในจำนวน 8 อย่างของอัฐพิธมงคลที่จะต้องจัดเตรียมในพิธีโกนจุกสมัยโบราณ 3. พิธีกรรมต่างๆในวิถีชีวิตที่ปรากฏในสังคมไทยมีข้อปฏิบัติในการประกอบพิธีต่างๆที่ต้องการความเป็นมงคลและความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่มีอุปสรรคเช่นพิธียกเสาเอกในการปลูกสร้างที่อยู่อาศัยการวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างอาคารหรือสถานที่สำคัญการหล่อพระประธานพระพุทธรูปหรือเทวรูป ก่อนกระทำการจะมีการบวงสรวงสังเวยและอ่านองค์การบูชาท้าวโลกบาลเสียก่อน ท้าวเวสสุวรรณเป็นโลกบาลองค์หนึ่งที่จะต้องบูชาเพื่อขอความคุ้มครองรักษาจากนั้นจึงจะบูชาฤกษ์และกระทำการอื่นตามกำหนด สังคมไทยรับเอาความเชื่อทั้งในศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาพุทธฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายานล้อมรวมกันเข้ากับความเชื่อดั้งเดิมเพื่อให้เกิดคุณค่าและความเหมาะสมกับการดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขในแต่ละยุคสมัยในปัจจุบันแม้ว่าคติการนับถือท้าวเวสสุวรรณยังคงแพร่หลายดังเห็นได้จากหลักฐานที่เป็นรูปเคารพพิธีกรรมและประเพณีต่างๆจำนวนมากในวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมที่มีคติการนับถือท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวเนื่องด้วยแต่ก็มีทั้งที่ดำรงอยู่และปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมไปจากที่เคยมีมาในอดีตทั้งในส่วนของบทบาทรูปแบบและแนวปฏิบัติในการบูชารวมถึงพิธีกรรมและประเพณีบางอย่างที่เกี่ยวข้องบทบาทและความสำคัญดังกล่าวทั้งที่ยังคงอยู่และที่มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยมีส่วนสะท้อนให้เห็นสภาพของสังคมในมิติต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบัน